ไปที่อำเภอโนนแดงกันบ้าง ที่นี่มีเรื่องน่ายินดีนะคะ
อืม
เกี่ยวกับการเกษตรนี่แหละค่ะเมื่อสักครู่ภัยแล้งใช่ไหมคะตอนนี้นะคะที่โนนแดงค่ะ
ครับ
เขาบอกว่ามีข่าวดีนะคะ ก็เลยต้องมีการจัดรถแห่เต้ยนะคะ เป็นยังไงรถแห่เต้ยนะคะ
แห่เต้ย
เขาบอกว่าเป็นการฉลองข้าวใหม่ปลามัน สนั่นลานตากข้าวแก้บนว่าปีนี้เนี่ยมีฝนตกดีนะคะ เกี่ยวข้าวได้เป็นจำนวนมากทีเดียว หลังจากประสบปัญหาภัยแล้ง 3 ปีติดๆค่ะ โดยที่ลานตากข้าวนะคะที่สระบ้านหนองแวงค่ะ บ้านดอนยาวใหญ่ตำบลดอนยาวใหญ่อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา มีชาวบ้านค่ะเขาก็หอบลูกจูงหลานนะคะ มาร่วมชมการแสดงดนตรีจากรถแห่ชื่อดัง หลังจากชาวบ้านค่ะเขามีการว่าจ้างนะคะ มาแสดงดนตรีฉลองเป็นการแก้บนว่าอย่างนั้นนะคะ หลังจากปีนี้เนี่ยมีการเก็บเกี่ยวข้าวได้มากเป็นประวัติการณ์ทีเดียว หลังจากในพื้นที่ประสบภัยแล้งมายาวนานติดต่อกัน 3 ปีนะคะ ก็ทำให้เกษตรกรที่ทำการเกษตรเนี่ย แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวกันมาแล้วในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับผมซึ่งคุณอุไรทานงามครับก็ได้มีการเปิดเผยครับว่าสาเหตุที่ว่าจ้างรถแห่มาแสดงในวันนี้นะฮะเนื่องจากเมื่อช่วงวันลอยกระทงที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับในพื้นที่เนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของฝนตกทำให้คิวรถที่แห่ที่ว่าจ้างไว้และจ่ายเงินไว้แล้วนั้นไม่สามารถทำการแสดงได้ครับจึงได้ยกยอดมาทำการแสดงในวันนี้เพราะต้องการแก้บนลานตากข้าวเนื่องจาก3ปีมาแล้วครับที่ลานตากข้าวแห่งนี้ไม่มีข้าวให้ตากเลยนะฮะเนื่องจากเกษตรกรทำนาไม่ได้ผลผลิตครับและในวันนี้เองครับมีข้าวเปลือกจำนวนมากมาตากเต็มลานจึงใช้โอกาสที่เกษตรกรต้องมานอนเฝ้าข้าวครับจัดรถมาแห่แสดงโชว์เพื่อเรียกความครื้นเคงและเฉลิมฉลองซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสุขครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะตามภาพนี้เลยฮะก็มีการร้องรำทำเพลง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮสนุกสนานค่ะ
ผมว่าเต้ยนี่คือเต้นไหมฮะ
น่าจะรำเต้ย
เป็น ลำเต้ยเต้นกันนะฮะเกษตรกรที่มานอนเฝ้าข้าวเนี่ยไม่ต้องนอนแล้วฮะเขาบอกอย่างนี้ออกมาเต้นโต้ลมหนาวกันอย่างสนุกสนานตามภาพที่เห็นนี้เลย
อืม
ก็เป็นการแสดงความยินดีนะฮะหลังจากที่3ปีมีปัญหาภัยแล้งมาโดยตลอดในพื้นที่ บ้านหนองแวงบ้านดอนยาวใหญ่ตำบลดอนยาวใหญ่อำเภอโนนแดงนะฮะ
ค่ะก็สนุกสนานแล้วก็อบอุ่นนะคะมีการมาร่วมสนุกกันในชุมชนนะคะในพื้นที่ค่ะ
ใช่ครับ